โอ้โห ยืนซดด่ากันเลยหรือเปล่าครับเนี่ยมีการแฉว่าประธานเอ็มบัปเป้ครับได้เถียงเดือดเลยกับนาเซอร์อันเคลฟี่ประธานของสโมสรเปเชครับก่อนที่กลับมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่มาตามกันหน่อยว่าเถียงอะไรกันนะครับอันนี้เป็นรายงานจากสื่ออย่างเลเกฟครับบอกว่าเอ็มบัปเป้เนี่ยได้ประทะคารมสุดเผ็ดร้อนกับนาเซอร์อันเคลฟี่ประธานสโมสรเปเชเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับเออเดือนที่แล้วครับเปเชปักป้ายขายเอ็มบัปเป้และให้เขาเนี่ยแยกซ้อมจากเพื่อนร่วมทีมนะครับหลังมีปัญหาขัดแย้งกันเพราะเอ็มบัปเป้ไม่ยอมต่อสัญญาใหม่ออกไปที่จะหมดลงในปีหน้าและเชื่อว่าเอ็มบัปเป้ต้องการย้ายไปที่เรอัลมาดริดเลยยังไงก็ตามครับเปเชได้พูดกับเอ็มบัปเป้เมื่อวันเสาร์และเรียกเขากลับมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่อีกครั้งหนึ่งตอนนี้เนี่ยเอ็มบัปเป้ครับพร้อมให้หลุยส์เอนริเก้เรียกใช้งานระหว่างเกมเจอกับตูลูสในสุดสัปดาห์นี้ครับแต่อนาคตของเป้เองก็ยังไม่แน่นอนรายงานบอกว่าก่อนหน้าที่เอ็มบัปเป้จะกลับมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่เนี่ยเขาได้แลกน้ำลายเดือดเลยกับมหาเศรษฐีชาวกาตาร์อย่างนาเซอร์อันเคลฟี่แบบไม่เกรงใจนะครับการโต้เถียงรุนแรงเกิดขึ้นก่อนเกมเจอกับรอลียองนัดเปิดสนามเชื่อว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่แปดสิงหาคมที่ผ่านมานะครับระหว่างการประชุมนั้นอันเคลฟี่ได้พูดบางอย่างกับเอ็มบัปเป้นะเขาพูดประมาณว่า เอ็งจะได้เห็นเอ็งจะไม่ได้ลงเล่นเราจะไม่ยอมนั่นเลยทำให้เอ็มบัปเป้ครับโต้ตอบกลับไปว่ากูจะได้เห็นเหรอเห็นอะไรวะเองจะเป็นประธานสโมสรเพียงคนเดียวที่ไม่ให้กูลงเล่นอันนี้คือคารมที่เหมือนจะประทะกันเดือดนะครับอือหือยังไงก็ตามครับหลังทั้งสองคนพบกันอีกครั้งในเกมกับรอดิยองเนี่ยเอ็มบัปเป้ก็ได้กลับมาสู่ทีมและตั้งแต่นั้นทั้งสองคนยังไม่มีการประชุมร่วมกันอีกเลยนะครับอือหือแม้สื่อต่างๆเชื่อว่าเอ็มบัปเป้จะอยู่กับสโมสรต่อไปจนหมดสัญญาในปีหน้าแต่เรื่องราวดราม่ายังไม่ชัดเจนจนถึงตอนนี้นะครับโอ้โหต้องมาตามครับว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับอนาคตของเอ็มบัปเป้ตอนนี้แลกเดือดกับนาเซอร์อันเคไลฟี่เลยประธานของเปเชนะครับมันจะดราม่ามากน้อยขนาดไหนครับต้องมาตามหลังจากนี้สำหรับอนาคตของประธานเอ็มบัปเป้นะครับกับเปเชทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้จัดไปฮะวัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม